เหรอ
แล้วนี่เรื่องราวต่อไปเนี่ยมันกำลังเข้มข้นและดำเนินไปอย่าง มีบทบาทสนุกสนาน
คือแปลว่าเรื่องเราที่มันไม่ให้เย็นเยอะละ จะติดต่อกันไปเรื่อยๆแต่นี่มี
เป็นไงครับไปต่อไปจะเป็นไงครับ
มีใครมาเอา
เอ๊ะใครมาอีกคนอ่ะ
เฮ้ยเคยเห็นหน้า
เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ใครนินทาผม
ผมไม่ทราบครับผมนึกว่า
อัดได้ยินเสียงเลยจำได้
ครับคือว่าอย่างนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้ สุภาพสตรีเขานิยมไฮไลท์สีทองไฮไลท์สี
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
นี่อย่างนี้ไม่ได้ไฮไลท์แล้วอย่างนี้ก็บอกแล้วว่างอกแต่ก้มเลยก้มเลย
อย่างนี้
งอกทั้งหัว
อ๋อก็เรียกไอ้หัวงอก
นี่
ไหนๆออกมาแล้วไหน
พ่อเนี่ยเป็นคนตั้งเลย
ว่า
ไอ้งอก แล้วเวลาไปเล่นที่ไหนบอกแกจะเล่นตลกอะไรด้วยพ่อออกไปเล่นด้วย
ใช่
ก็จะไปถามเขาดูว่าเฮ้ยถามจริง นี่มึงแก่กับพ่อหรือไงเนี่ย
นี่
แกจะเล่นล้อเลย
ผมขอประทานโทษนะครับ
ครับ
ป๋าหัวงอกตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับ
เด็กที่ไหนหัวงอกเล่าขึ้นมานี่มันแพ้ ใส่ศีรษะโขนบ้างเล่นอะไรบ้างในศีรษะโขนโบราณมันมีกระดาษสามี อะไรเป็นวัสดุซึ่งมันเป็น
พอเหงื่อมันออกแล้วมันก็นี่เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะปกติพ่อเรียกว่าชื่ออะไรนะ
ไอ้งอก
ไม่ใช่
แต่เดิมเรียกไอ้มืด
เปลี่ยนเถอะ
เป็นไร
งอก
ท่านตั้งให้ดีแล้วสมกับตัว
เรื่องราวต่อไปมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็เมื่อกี้เล่าให้นี่ได้นางดาราไปแล้ว ผิดคำสัตย์สาบานตัวเองเพราะความหลงไหลในผู้หญิง เรื่องต่อไปก็ แกเล่ามาดีกว่า
นี่จะให้ผมเล่าเมื่อกี้อาจารย์ออกมาเล่าชัด
ก็ทีนี้ ถึงคราวซวยของทศกัณฐ์
ใช่
เมื่อกี้ก็เล่าแล้วว่ารับอาสาไปชะลอเขาแล้วก็ ขอประทาน
เขาพระสุเมนเอียง
ใช่
เขาพระสุเมนเอียงนี้จะหาใครที่จะมาชะลอเขาให้เอ็นตรง
รู้ว่าเอียงเพราะอะไร วิรุณหกมันมีสังวานที่พระอิศวรประทานให้วิรุณหกเนี่ยเขาลบพระอิศวรมากขึ้นเฝ้าเป็นอัตราคือ7 วันต้องขึ้นเฝ้าไม่เคยขาดเลยแล้วก็ไม่เหมือนยักษ์ตัวอื่นเขาจะคลานตั้งแต่ตีนบันไดเขาพระสุเมนไหว้ทุกขั้นบันไดขึ้นไปไหว้พระอิศวร
ไหว้พระอิศวรตั้งแต่บันไดขั้นแรก
จนถึงยอดเขาเลย
เขาพระสุเมนมีบันไดกี่ขั้น
มีทั้งหมดกูไม่เคยนับนี่ปะโท
ไม่ไปนับได้ไปนับได้
ทำไม
ไปนับได้พระสุเมนเนี่ย
ที่ไหน
ถนนพระอาทิตย์
ไอ้มันป้อมพระสุเมน คนละเมน
แล้วยังไงต่อ
เหลือเมนเหลืออยู่เมนเดียว
เมนไหน
เมนเผาแกแหละ ก็ ที่วันหนึ่ง มันมีสารภูตัวหนึ่งอยู่ที่เขาไกรลา
สารภูอะไร
สารภู
อะไรนะตัวอะไรล่ะ
อ่ะเนี่ยเป็นที่ดินที่พ่อเขาอธิบายให้คนสมัยก่อนได้รู้สารภูก็คือตุ๊กแก
อ๋อ
เขาเรียก
สารภู
สารภู มันอยู่บนเขาไกรลาสก็เห็นไอ้ยักษ์ตัวนี้ประหลาดคลานขึ้นบันไดมาแล้วก็ไหว้
ไอ้สารภูแปลว่าตุ๊กแก แล้วไอ้สารภาพเนี่ยแปลว่าอะไร
ก็แกแหละสารภาพ
ไม่รู้จริงไม่รู้
ทำไม
สารภูเนี่ยตุ๊กแก
สารภาพ
สารภาพตุ๊ดตู่
มีให้ตุ๊ตู่เอาต่อ
ก็ขึ้นไปเฝ้าเขาเอ๊ะยักษ์ตัวนี้แปลกขึ้นไปไหว้ทุกขั้นบันไดขึ้นมาขั้นหนึ่งก็ไหว้ขึ้นมาขั้นมันก็ทักพอขึ้นมามันก็ร้องตักแก่
แล้วยังไงแล้วไง
พอขึ้นมาอีกขั้นก็ร้องตักแก่
แล้วไง
ไอ้ตักแก่
แล้วไงแล้วไง
มึงจะให้กูร้องถึงเย็นไหมล่ะ ไอ้วิรุณหกมันก็นึกว่าเอ๊ะ ธรรมดาไม่เคยมีเสียงนี้เนี่ยเอ๊ะหรือจะเป็นเสียงพระอิศวรท่านละเย้าหยอกเล่น
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพระอิศวรท่านเลี้ยงตุ๊กแกเหรอ
มันตุ๊กแกมันเป็นธรรมชาติบนเขาอะไรมันก็ไปเกิดขึ้นตามธรรมชาติไปอาศัยสิ่งที่มันมีความร่มเย็นเป็นสุขมันก็ไปอาศัยอยู่
แสดงว่าตุ๊กแกสวรรค์
ไอ้นี่ก็ขึ้นไปไหว้มันก็ต้องตักแกโอ้โหพระอิศวรนึกว่าพระอิศวรทักก็ไหว้ขึ้นมาใหญ่ไอ้นี่ก็ตักแก สุดท้ายมัน ธรรมชาติของตุ๊กแกมันต้องร้องแอะ ตักแก
ไงนะมาร้อง
ตักแกว่าแอะ ไอ้นี่ก็มึงไงอ้าวไอ้ตุ๊กแก มึงจะ
นี่ไม่ตุ๊กแกนะอย่างนี้ก็ไม่ได้แกชี้ผิดนะนี่ไม่ใช่ตุ๊กแกนะแกต้องไอ้แก
ก็ร้องตักแกเอ๊ะไอ้ที่บังอาจมาเย้าหยอกกูไปถึงเจ้าเมืองบาดาล โมโหก็เอาสังวานที่พระอิศวรประทานให้เนี่ย
พระอิศวรประทานให้
สังวานวิเศษก็ขว้างไปที่ตุ๊กแกโอ้โหงิก โดนดินี่ตุ๊กแกมันเกาะอยู่ที่เขา พอโดนตุ๊กแกตายเขาพระสุเมนก็ต้องเอนพระฤทธิ์สังวาน
แค่ตุ๊กแกตัวเดียว
ตุ๊กเดียว
เอาสังวานที่พระอิศวรประทานให้ขว้าง
ความโมโห
โอ้โห
ว่าทศกัณฐ์ก็มาชะลอเขามาขอเอาพระอุมาไปพระอุมาเอามาได้เอาไปไม่ได้เพราะร้อนเป็นไฟ ต้องเทินเหนือหัวไป พระนารายณ์ก็ไปวางอุบายจนเอาพระอุมามาคืน
เอากลับมา
เอากลับมาก็เอานางมณโฑไป
โอ้ดีดีดี
เหาะตุ้ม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 พานางมณโฑนะเหาะไปก็มองไว้ตุ้มตุ้มตุ้มต้อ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 มตุ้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 ม
เดี๋ยวไอ้ตุ้มนี่มันยังไงตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้มตุ้มเหาะตามเสียงกลองไงตุ้มตุ้มเหาะตามหน่อยต้อมต้อมพอเหาะตามจับโน่นจับนี่เหาะสูงนิดไว้ต่ำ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  ตุ้มตุ้มตุ้ม
อะไรตุ้ม ว้านี่
เหาะผ่านเมืองขีดขิน พาลีก็เห็นไอ้นี่บังอาจตัวเองได้พรเห็นไหม ใคร มาต่อสู้ให้กำลังครึ่งหนึ่งหายไปแล้วหายไปนะมารวมอยู่ที่ตัวพาลีเพราะนั้นทศกัณฐ์เนี่ย กลัวพาลีที่สุด
แต่ไม่รู้
ไม่รู้ความรู้ได้ไงอ่ะความเป็นลูกผู้ชายไอ้นี่ขึ้นมาท้ามึงเหาะเอาผู้หญิงข้ามหัวกูมึงตายเถอะไอ้นี่บอกไม่ได้มีชิงนางก็สู้กัน สู้ไม่ได้ถูกชิงนางไป
อ๋อแสดงว่าทศกัณฐ์ไม่มีใบผ่านน่านฟ้า
<laughs> มึงทำเป็นแอร์บัสแล้ว
มัน
จะไปเครื่องบินหรือจะไปรถทัวร์ล่ะ ไอ้ทัวร์30 ศพมึงจะไปไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาอะคือเหาะผ่าน
ก็มาชิงได้ชิงเอานางมณโฑไป
เอาแล้วเหรอ
อยู่จน ไปอยู่จนนางมณโฑ
อะไร อ๋ออ้วน
สาบานได้ว่ามึงไม่รู้ สาบานได้ว่ามึงไม่รู้ มึงเรียนปริญญาโทกับด็อกเตอร์สุรพลมึงไม่รู้เลยอย่างนี้อะไร
ฉันจะให้แกอธิบายนะฉันรู้ฉันอธิบายเอง
อันนี้อะไรอะอะไร
อะไรอะ
ว่ามัน เรื่องของธรรมชาติ
อะไรเรื่องธรรมชาติ
ฮะ
ฮะ
จักจัก
ท้อง
เออ
นางมณโฑอะ
ท้อง
สองอะพาลีสองนี่
ก็ใช่ดิ
โอ้
ทศกัณฐ์ก็ รักนางมณโฑโอ้โห อะไรเหลือเกินเสียดายก็ไปให้ขอคืน
ขำว่ะ
ทำไม
ทศกัณฐ์ได้เมียมือสอง
จริงๆอะของเขาก่อน
แต่ยังไม่ทันได้โดนชิง
ก็ทศกัณฐ์ทำไม่ดีเองอะ
ไม่ดีไง
เหาะมาไม่ได้ดูตาม้าตาเรือมัวเหาะไปมัวจับนู่นจับนี่ไป
ก็ทศกัณฐ์มันมีกี่มือ
20
อ่ะมือหนึ่งเกาะมือหนึ่งจับมือหนึ่งจุ๊บมือหนึ่งจิ๊บ
เฮ้ยตกลงมนโทชอบทศกัณฐ์หรือชอบพาลี
ไม่รู้ล่ะก็มาขอคืนก็บอกว่ามาคืนได้ยังไงเราท้องอยู่
ก็ท่านน่ะสิ
ก็ผ่าท้องเอาพระกุมารซึ่งอยู่ในท้องเนี่ย
เดี๋ยวใครผ่า
พระฤาษีอังคตซึ่งเป็นอาจารย์ของพาลี
โอ้ใช่เพราะตอนนั้นต้องผ่าท้องถ้าสมัยนี้ไม่ต้องผ่าหรอก
ทำไม
มันมีอุลตร้า
แล้วเอาออกไงอุลต้ามันไม่ได้เอาออกอุลต้ามันดูข้างใน
มันดูในดินี่มันต้องผ่าท้องออกแล้วลูกออกไปอยู่ใคร
เอาไปยังไม่ครบกำหนดก็เอาเด็กพระกุมารนั้นไปฝากไว้ในท้องแพะ แล้ว
ตกลงนี่ลูกใครกันแน่วะลูก
ก็
พาลีเป็นลิง
ลิง
แพะ
เป็นลิงได้นางมนโทเขาขอนางมนโทคืนผ่าท้องนางมนโทเอาเด็กไปฝากไว้ในท้องแพะ แล้วพอครบกำหนดก็ฝากพาเอาท้องแพะออกมาเป็นเด็ก
เดี๋ยว แพะตัวนิดเดียวแพะตัวสัก
นั่นแหละ
มันจะรับไหวเหรอ
ก็เด็กยังเป็นกุมารอยู่
เด็กคนนี้เกิดมานะ
มึงเกิดมามึงตัวขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
แหมมึงจะออกมาได้ไงอะ
แล้วเด็กคนนี้เกิดมานะ ล่ะดูหมอลำบาก
ทำไม
มันเกิดระหว่างปีมาแม่กระวอก
อ๋อมันเกิดคาบเกี่ยวกันมันเกิดคาบเกี่ยวกัน
ลิงกับแพะเหรอเพราะนั้นองคตจึงมีปากหุบเหมือนรักเพศของแพะปน
นี่
อ๋อ
อยู่ด้วย
อ๋อ
คิดว่าไม่ลิงไม่ปากอ้านะเออไม่ปากอ้าเออ
หุบก็นี่ก็เอานางมณโฑคืนไปแล้วตอนนี้พญาพาลีจะทำพิธีโสดสงองคตตามประเพณีโสกัน
อ๋อคือโกจก
โกนจุกองคตก็ให้ป่าประกาศเชิญฤาษีพฤกษาคณาจารย์ให้มาประชุมกันยังเมืองขีดขินนี่ข่าวนี้มันจะมาถึงเมืองลงกาแล้วดูที่ทศกัณฐ์จะทำพิธียังไงเพราะองคตนั่นเป็นลูกนางมณโฑซึ่งเป็นเมียของตน
เดี๋ยวข่าวที่พาลีจะสวดสงองคตรู้ถึงลงกาเฮ้ยลงกามีจสร้อยเหรอ
รู้แล้ว มีคนนำสารไปบอก
อ๋อฮะ
ทศกัณฐ์พูดเหรอ เมื่อกี้ มึงจะเรียกอีกนานไหมเนี่ย ทศกัณฐ์รออยู่แล้ว
เขารู้แล้วเอาละเรามาเชื่อมเรื่องแค่นี้เดี๋ยวให้ดูต่อไปครับ
เชิญชมต่อครับ
เมื่อ นางมนโท คืน มา จากกระบินนั่นแหละ เอ่ยพาลี
จะคลึงคราวหนาวแนบเนื้อ เอยไม่สนิทเนื้อ เอยครุนคิด เครื่องขัด บัดเสีย อายแก่ เทวา เ ทั่วทาตรี เ ด้วยเทวีเคยอยู่ กับวานอน จนเกิดบุตร อุบัติ เดรัจฉาน เอ่ยเป็นเผ่าพง วงวาน ชาญสมร เอ่ยภายนา จะพา เอ่ยให้เดือดร้อน เอ่ยยอกย้อนทรยศ กบฏกัน
ขอพระจอมกุมพันทรงทราบใต้เบื้องพระบาทา บัดนี้มีข่าวระบืออื้ออึงมาถึงลงกา ราชฐาน ว่าพาลีให้เชิญพระสิทธาจารย์ทุกถิ่นที่ ไปประชุมยังขีดขินธานี ว่าจะกอบพิธีการ โสดสงองคตกุมารตามประเพณี กำหนดการ วันพรุ่งนี้ อรุโนไทย ขอพระจอมอสุรินทร์ปิ่นกรุงไกร ได้ทรงทราบใต้เบื้องบทมาน
ได้ส่งฟัง ดังเพลิงการพลานอุ้งละ ชิชะ ไอพาลีหนีโอหัง ช่างรอยจิตจะคิดหวังประจานกู แล้วเหลียวดู นางมนโท เห็นยิ้มแต่ จึงกล่าวค้นแคะกระแนะกระแหน ว่าแน่คุณแม่เจ้า พรุ่งนี้แล้วลูกผัวเก่าเขาจะโสดสง ใหญ่เจ้าโฉมยงจะมามัวนั่งตั้งปั้นปึ่ง ฉันไหนไม่คิดไปรับขวัญ กันให้ถึงโรงพิธี จะได้กล้าวจุกผูกเกสี กันเสียให้สม ทั้งจะได้เชยได้ชมลูกแดงระฉาน ให้สมกับที่พลัดพรากจากกันมานานเจียวณเทวี
เมื่อ เมื่อนั้น นวลนาง มนโท ได้ ฟัง ว่าจา พระสามี รู้ที ว่าแนง ครั้น จะ ทูลตอบ ชอบความ ก็เกรง จะลุกลาม เป็นเรื่องใหญ่ สู้ สงบ หลบหน้า นิ่งไว้ ยิ้มใน พักตรา
ทศเสียงอสุงรี พิสดูนางมนโท เห็นนางนิ่ง ยิ่งโมโหเพราะแรงหึง ลุกจากที่นั่ง ปังปึ้งอุโคตพด ดีละไอ้องคตชาติศัตรู ถ้าตราบใดมึงยังอยู่กูไม่พ้นอาย จะตามฆ่ามึงให้ตายวายชีวาส แม้มึงยังอยู่กูขออาฆาตจนบรรลัย
กริ้วโกรธโลดออก ทางบัญชรสำแดง ฤทธิร้อน แผ่นดินไหว เพราะระเหตุเกร็ดฟ้า ว่อง ไว ตรงไป ขีดขิน ธานีเอ้ย